จะคล้องเป็นเหมือนมาลัยโซ่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ ร้อยมะลิสื่อวันแม่ของวันนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ก็น้องโบลองนะคะไม่ยากเลยค่ะ
อาจารย์มีเทคนิคด้วยใช่ไหมคะที่ทำให้เขาลื่น
ค่ะทีนี้ ค่ะก็จะได้ร้อยง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ดอกไม้ไม่ช้ำด้วยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเขาใช้ปิโตรเลียมเจลลี่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เป็นลื่นๆ
ถ้าอย่างนั้นลิปมันได้ไหมคะอาจารย์ที่บ้าน
ถ้าไม่มีก็ใช้ได้ค่ะ อะไรนะคะอะไรก็ได้ที่มันช่วยให้เราลื่นนะคะให้เข็มลื่นนะคะใช้ได้หมด
อ่า
น้ำมันหมูอย่า
conditioner
นะคะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช้
สิ่งเหล่านั้นมันก็จะมี ส่วนประกอบที่อาจจะทำให้ดอกไม้เราช้ำได้นะคะแล้วก็ใช้ส่วนใหญ่นิยมใช้ตัวนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ราคาถูกด้วยนะ
ที่เหลือก็ทาลงทาเล็บได้ค่ะ
แล้วก็ ทำไงต่อคะอาจารย์
นี้เราก็เตรียมดอกมะลิใช่ไหมคะค่ะค่ะ
เตรียมค่ะ
แป้นนะคะ
แป้นค่ะ
ค่ะ เป็นเหมือนเดิม
เสร็จแล้วก็จับดอกมะลิด้วยมือแทงในตำแหน่งที่ คอดอกนะคะ
คอดอก
ค่ะ
อือหือ เหมือนกำลัง
จริงๆก็ไม่ยากนะคะอุ๊ยคุณผู้ชมพอมีปิโตรเลียมเจลแล้วเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะลื่นปื๊ดเลยค่ะคุณผู้ชม จริงๆแล้วตอนนั้นที่เรียนเขาจะมีการให้แยกประเภทของกลีบด้วยค่ะอาจารย์
ซ้าย
ค่ะ
อุ๊ยเอ๊ะแล้วนุ้ยไปไหนแล้วล่ะ
ถ้าเป็นดอกไม้ที่ใช้อันนี้เรียกว่าร้อยทั้งดอกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราใช้กลีบดอกร้อยอย่างเช่นกุหลาบนะคะ
ค่ะ
หรือกล้วยไม้อย่างนี้เราต้องแยกกลีบนะคะ
อืม
อ๋อ
ถึงจะออกมาเป็นสวยๆแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
แยกเป็น ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาเรียกว่าคัดนะคะ คัดดอกแล้วก็ส่งเลือกกลีบที่เหมาะสมกับมาลัยที่เราจะทำนะคะ
ค่ะ
อืม
ต้องการจะร้อยมาลัยขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดเขาเรียกว่ามาลัยจิ๋วอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อแล้วก็ต้องเลือกแบบว่าเด็ดออกมาให้หมดแล้วก็เอาใช้เฉพาะกลีบเล็กอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอย่าง บานมะรุโรยใช่ไหมคะเราจะใช้การกรองเพื่อเป็นส่วนประกอบของงานมาลัยแล้วก็ต้องเลือกนะคะแล้วก็กรองให้เป็นขนาดเล็กกลางใหญ่แล้วก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ ถ้าได้ประมาณเท่านี้สามารถทำได้ไหมคะอาจารย์
ค่ะใช้ได้เลยค่ะเนี่ยเข้าที่แล้วนะคะเนี่ยสวยแล้วค่ะนี่ความงามก็อยู่ที่ขนาดที่เท่ากันเป็นเส้นตรงนะคะ
จริงเหรอคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรียงแถวได้สวยงามค่ะตอนนี้ก็เริ่มมีทักษะดีขึ้นมากแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรียงเป็นแถวสวยแล้วค่ะ
อาจารย์ให้กำลังใจมากเลยพูดได้คำเดียวค่ะคุณผู้ชมคะจริงๆค่ะ
นะคะ ค่ะ
พอร้อยอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทำอย่างไรต่อคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อันดับต่อไปเราก็จะเตรียมงานอุบะนะคะ
ค่ะอ๋อก็คือต้องทำแยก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 กันไว้ก่อน
นะคะ ค่ะเราเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวเรารูดทีเดียวเลยจะได้ประหยัดเวลาดีไหมคะนะคะนี่สำหรับงานอุบะเนี่ยอุบะก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของงานมาลัย
ค่ะ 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 แล้วก็ทำอุบะ ค่ะ
ค่ะ
ที่ มีความงามความงามก็อยู่ที่ความอ่อนช้อยของอุบะ
อืม
นะคะไม่ดึงให้ตึง
ค่ะ
ตึงมากเกินไปจะแข็งแล้วก็ไม่สวยก็เรียกว่าไม่ ในงานดอกไม้เขาบอกว่าไม่สวยงามค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ครบทั้ง3อย่างแล้วสิคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็รูดนะคะ เตรียมนะคะแล้วก็จะมีมาลัยใช่ไหมคะเอาริบบิ้นสีอะไรดีคะคุณแม่เกิดวันอะไรคะ
ครบทั้ง3 อย่างแล้ว ของนุ้ยสีเหลือง
สีทองนี่
สีเหลืองนะคะ
เลย
ค่ะ นี่ตัวนี้นะคะพอเราร้อยเสร็จใช่ไหมคะ
เหลืองฟ้า ค่ะ
เราก็เอาแป้นปิดซะหน่อยนะคะเราจะได้รูดได้ง่ายขึ้นนะคะ
แป้นปิด ขอบคุณค่ะ
ใช้
ปิโตรเลียมเจลนะคะ
ปิโตรเลียมเจลค่ะ
ค่ะ
อ๋อรูดที่ได้เขาด้วย
ค่ะเข็มด้วยนะคะบางๆค่ะ
นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเคล็ดลับค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่เรียนนะคะไม่ได้ทาปิโตรเลียมเจลตรงนี้ค่ะพอรูดมาถึงได้ปุ๊บแตกกระสานสั้นเสร็จเลยค่ะ
แตก
ต้องร้อยไปทาไปก็จะดีนะคะ
อ๋อ
จะช่วยเราได้ตรงที่เราจะรูดได้ง่าย
ค่ะอาจารย์
แล้วดอกไม้เราก็ไม่ช้ำด้วยนะคะจากนั้นเราก็ใช้ครีมหนีบนะคะ
ทำไมต้องใช้ครีมหนีบด้วยคะอาจารย์
จะช่วยดึงนะคะ
อ๋อแล้วดอกไม้เราจะได้ไม่ช้ำใช่ไหมคะ
อันนี้ประคองนะคะตัวนี้ดึงนะคะ
กลัวจังเลย
นะคะ
กลัวจังเลย ตัดแล้วยังไงเอ่ยคะ
ค่ะเตรียมไว้ค่ะพักไว้นะคะ
เอาพักไว้ด้วย
พักไว้ค่ะแล้วอันต่อไปค่ะก็คือมะลิที่เราเตรียมใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำเหมือนกันเมื่อกี้นี้นะคะรูดออกมา ค่ะ
ค่ะพอเสร็จอย่างนี้แล้วอาจารย์ทำไงต่อคะก็ต้องรูดนะคะมะลิค่ะ
รูดมะลิค่ะ เสร็จแล้วอันนี้เส้นนี้ที่สั้น
ได้ค่ะ
เมื่อเราได้ส่วนประกอบใช่ไหมคะเกลียวลักษณ์ราชมงคลเสร็จนะคะมาลัยซี่เสร็จเรียบร้อยอุบะตุ้งติ้งนะคะเรียบร้อยแล้วเราก็คล้องเข้าด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ น่ารักจังเลย ค่ะ
คล้องนะคะ
อ๋อนี่คือวิธีการทำที่บอกว่าเป็นโซ่ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นุ้ยจับให้อย่างนี้นะคะวิโอแม่จ๋า
น้องนุ้ยจับนะคะ ได้ค่ะ ผูกเลยค่ะน้องนุ้ยผูกเลย ผูกข้างบนเลยค่ะ
ผูกเลยนะคะ
ค่ะช่วยกันค่ะ
จริงๆต้องช่วยกันหรือเปล่าคะหรือว่า
ได้ค่ะคนเดียวก็ได้ค่ะ
จริง อ๋อคน
ทำคนเดียวก็ได้ค่ะ
อืมอ๋อผูกแน่นเลยนะคะ
มัดอย่างนี้ค่ะแน่นเลยรัดให้แน่นเลยค่ะ
แม่จ๋า
จากนั้นเราก็ผูกอุบะ นะคะ
มาแล้วค่ะ น่ารักจังเลย อุ้ยน่ารักจังเลยเพิ่งรู้ว่าวิธีการทำเป็นแบบนี้ ค่ะแล้วไงต่อคะอาจารย์
อยากจะ น้องโบอยากจะให้ น้องๆอยากให้โบไว้ข้างบนหรือไว้ข้างล่างดีคะ
ไว้ตรงนี้ค่ะไว้ข้างล่างตรงนี้ค่ะ
ไว้ตรงโบไว้ข้างล่างนะคะอุบะผูกกับมะลินะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เราก็
อืม
ย้ายตำแหน่ง
อ๋อคือเลือกได้ตามใจเราเลย
ใช่ค่ะเราอยากจะให้ดอกไม้ชนิดไหนอยู่ข้างบนข้างล่างเป็นงานศิลปะตามใจเราค่ะ นะคะ
เอาละอันนี้จะผูกยังไงคะตรงนี้แหละค่ะ
ผูกติดเลย
อ๋อก็ผูกเป็นโบ
ผูกมัดไปเลย
ก็ผูกมัดไปเลย
ค่ะ
อืม
อ๋อ เพราะไม่เป็นไรเดี๋ยวกลีบกุหลาบกลีบ
ค่ะ
ดอกมะลิเขาก็จะมาปกคลุมอยู่แล้ว
บังให้
ค่ะไม่งั้นเราต้องใส่เปลือกไปอีกอันนึงก็ได้ค่ะ
ถ้าทำให้คุณแม่อย่างนี้คุณแม่
ค่ะ
รักแย่เลย
นะคะตัวนี้
ค่ะ
แล้วเราก็โบค่ะที่เราเตรียมไว้ผูก
ค่ะ อ๋อก็ผูกไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมคือ
ค่ะผูกให้ในตำแหน่งที่จะต้องตรงกันนะคะจะได้ไม่เอียงมันเราจะได้ไม่เอียงด้วย
ค่ะ
นะคะ
โอ้การทำให้มาอะไรไม่เอียงเนี่ยแหละค่ะ
นะคะ
หนูช่วยอะไรได้ไหมคะอาจารย์
ผูกเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ศิลปะชาติไทยนะคุณนุ้ย
ไม่มีใครเหมือน
ใช่ ไปไหนก็ไม่เห็นมีใครร้อยมาลัยเหมือนเราเลยมีฮาวาย ร้อยดอกกล้วยไม้
ได้ไหมคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เขาก็ไม่
ช่วยเก็บค่ะ
เขาไม่วิจิตรอ่ะ
เขาใช่เขาไม่ประดิษฐ์ขนาดนี้นะคะ
ใช่ คือไม่ได้บอกว่าประดิษฐ์ของเขาไม่ดีกับเรากว่าเราอย่างไรนะคะแต่เราได้เห็นถึงว่าวัฒนธรรมของเรานะคะคุณผู้ชมคือมีความละเมียดละไมมีความอ่อนช้อยอะค่ะที่ประเทศไหนก็คือไม่มีเนี่ยค่ะเป็นเอกลักษณ์ของเราเพราะฉะนั้นเราควรที่จะภูมิใจ นะคะในศิลปวัฒนธรรมของเราแล้วควรจะช่วยกันสืบสานนั่นเองนะคะ
ใช่
ค่ะ และในดอกไม้ที่คนไทยนำมาใช้นะคะในแต่ละดอกก็จะมีความหมายนะคะ
ค่ะ ใช่เป็นความหมายมงคลทั้งนั้นเลยนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะค่ะ
อุ้ยใกล้เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม
นะคะ ตรงนี้เราก็ตัดสิ่งที่ไม่ต้องการออกให้หมดนะคะ
ค่ะ โอ้ย ไม่ยากนะคะคุณผู้ชม นี่
นะคะ เรา
เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะเป็นมาลัยมะลิสำหรับเป็นมาลัยโซ่มะลินะคะวันนี้ดอกสมบูรณ์มากค่ะดอกโตแล้วได้มะลิอ้วนเลยค่ะพวงใหญ่
โอ้ยนี่ค่ะคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
พวงมาลัยนะคะจากใจ
ค่ะ ค่ะ
ลูกนะคะที่มอบให้กับคุณแม่นะคะในวัน แม่แห่งชาติแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม สวยงามมากเลยค่ะ เอาละค่ะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะอยากที่จะ ร้อยพวงมาลัยแบบนี้ก็เริ่มนะคะตั้งแต่ปีนี้นะคะอาจารย์คือไม่สวยก็ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะค่ะ
นะคะทุกอย่างขึ้นอยู่ที่คุณค่าในใจเราต่างหากที่เราตั้งใจอยากจะทำให้คุณแม่
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะให้
ค่ะ
อาจารย์ฝากเป็นกำลังใจให้กับลูกๆที่ตั้งใจว่าปีนี้อยากจะร้อยมาลัยให้กับคุณแม่ค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วดอกไม้ที่เรามีดอกอะไรก็ได้นะคะที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ถ้ามีมะลิก็ยิ่งดีมากเลยเพราะว่าเป็นความหมายที่เป็นธรรมเนียมนิยมของไทยนะคะเป็นดอกไม้อะไรก็ได้ที่เราสามารถนำมาประกอบนะคะแล้วก็ร้อยด้วยวิธีง่ายๆนะคะก็เป็นความหมายเป็นกำลังใจสำหรับคุณแม่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าแสดงถึงความกตัญญูนะคะที่ลูกทุกคนน่ะควรจะให้กับคุณแม่ด้วยค่ะ
นะคะเริ่มปีนี้เป็นปีแรกเลย
แรก
ค่ะลอง
นะคะแล้วก็ทำอย่างนี้ทุกๆปีไปนะคะไม่แน่อาจจะเป็นการสร้างอาชีพให้กับคุณผู้ชมโดยไม่รู้ตัวก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าจริง
นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะที่มาทำให้เราได้รู้จักว่ามาลัยจริงๆแล้วในประเทศของเรามีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรบ้างมีลายอย่างไรบ้างแล้วก็มาสอนพวกเราร้อยมาลัยง่ายๆแบบนี้ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ
อาจารย์
ค่ะ
ผู้ชมคะเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าพระคุณของคุณแม่เนี่ยนะคะสูงสุดเหนือสิ่งอื่นใดเลยล่ะค่ะเพราะตั้งแต่นับวันแรกนะคะที่เราเนี่ยนะคะมาอยู่ในท้องคุณแม่เนี่ยคุณแม่ก็ประคบประหงมเรานะคะและคิดดูสิคะว่าตลอดทั้ง9เดือนนะคะหนักขนาดนี้คุณแม่ก็ยังดูแลเรานะคะและครั้งแรกที่เราลืมตามาดูโลกไม่มีวันไหนเลยค่ะที่คุณแม่จะไม่เคยดูแลเอาใจใส่เราซึ่งเป็นลูกนะคะ
ค่ะ อืม ดูแลใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระคุณของท่านเนี่ยนะคะถือได้ว่าสูงสุดแล้วนะคะยังไงแล้วเราเนี่ยนะคะก็ควรที่จะมีโอกาสตอบแทนนะคะพระคุณของคุณแม่บ้างนะคะไม่จำเป็นเลยค่ะที่จะต้องเป็นของที่มีค่านะคะเพียงแต่ว่าเป็นมาลัยพวงน้อยๆอย่างนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าทำจากความตั้งใจของลูกอย่างเรานะคะก็เข้าไปกราบเท้าคุณแม่แค่นี้คุณแม่ก็ปลื้มใจแล้วล่ะค่ะ
หรือว่าใครนะคะยังไม่เคยกราบคุณแม่ค่ะก็เริ่มปีนี้เป็นปีแรกก็ได้นะคะ
ค่ะ
จะทำมาลัยแบบที่คุณนุ้ยว่าหรือว่าถ้าทำมาลัยไม่ไหวจะทำอาหารเล็กๆน้อยๆไปกราบเท้าคุณแม่ตอบแทนบุญคุณคุณแม่ปีนี้ก็ได้นะคะแต่ที่สำคัญที่สุดค่ะคุณแม่อยากให้ทุกคนเป็นลูกกตัญญูค่ะและเราก็เป็นลูกกตัญญูได้ตลอดเวลาเป็นได้ทั้งปีเลยไม่ต้องเป็นวันแม่วันเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะแล้วพูดถึงเรื่องราวนอกจากแม่ของเราแล้วนะคะเราก็ต้องรู้คุณนะคะแม่ของแผ่นดินนะคะนั่นก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถด้วยนะคะซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยนะคะก็ได้ดูแลประสงค์นิกรของพระองค์ท่านทำให้พวกเราอยู่ดีกินดีสุขสบายจนถึงทุกวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นคนไทยที่ดีรู้รักสามัคคีกันด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ